ข่าวด่วนธกส.แจ้งให้ผู้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์แล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้แจ้งเลขบัญชีนะคะ ให้แจ้งด่วนเลยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสิทธิ์ของท่านนะคะ เดือนนี้เป็นการจ่ายเงินเดือนสุดท้ายแล้วนะคะ ส่วนรายละเอียดข่าวจะเป็นยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันนะคะ ก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนข่าวสารจากทางช่องด้วยนะคะ ทางธกส.นะคะก็เร่งให้เกษตรกรนะคะกว่า 1.3 แสนรายนะคะ รีบแจ้งเลขบัญชีนะคะ เพื่อขอรับเงินเยียวยานะคะ ภายในวันที่ 25 กรกฎาคมนี้นายกษาปณ์เงินรวงนะคะ รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะ ได้เปิดเผยว่า โดยขณะนี้ยังมีเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนขอรับเงินช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกร รายละ 15,000 บาท เดือนละ 5,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือนนะคะ จากทางรัฐบาล ตามรายชื่อที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ส่งมาให้กับธนาคารธกส.นะคะ ยังไม่พบบัญชีที่จะรับเงินโอนจำนวน 139,271 รายนะคะ ทำให้ทางธนาคารธกส.นะคะ ไม่สามารถโอนเงินเยียวยาให้ได้นะคะ ดังนั้นจึงขอให้เกษตรกรที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา รีบแจ้งเลขที่บัญชีเงินฝากผ่านทางเว็บไซต์ www.เยียวยาเกษตรกร .com ภายในวันที่ 25 กรกฎาคม 63 ทั้งนี้จะเป็นบัญชีธนาคารใดก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมาเปิดบัญชีใหม่กับทางธนาคารธกส.ซึ่งวิธีที่สะดวกและรวดเร็วที่สุดคือ ควรเป็นบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประจำตัวประชาชน ในส่วนของเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ธกส.ได้รับข้อมูลจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นจำนวน 7,747,490 ราย ซึ่งหลังจากได้ทำการตรวจสอบความซ้ำซ้อน และคัดกรองสถานะผู้เสียชีวิต เหลือผู้มีสิทธิ์จำนวน 7,407,721 ราย ซึ่งได้ดำเนินการโอนไปแล้วเป็นจำนวนเงิน 37,038 ล้านบาท ทั้งนี้เงินเยียวยาเกษตรกรในรอบเดือนกรกฎาคมจะเริ่มโอนเงิน เข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 22 กรกฎาคม 2563 ต่อเนื่องทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการ วันละประมาณ 1 ล้านราย โดยสามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้ที่เว็บไซต์ www.เยียวยาเกษตรกร .com นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งข่าวนะคะที่สำคัญเลยนะคะ ใครที่เป็นเกษตรกรนะคะ แล้วก็ลงรับเงินเยียวยาเกษตรกรไว้นะคะ และมีรายชื่อเช็คสิทธิ์แล้วได้รับสิทธิ์แล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปยื่นเลขบัญชีนะคะ ที่หน้าเว็บไซต์เยียวยาเกษตรกรได้เลยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสิทธิ์ของท่านนะคะ ให้รีบดำเนินการอย่างด่วนเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่บุ๋มก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีข่าวอื่นๆนะคะแม่บุ๋มจะรีบนำมาลงให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ